อย่างอยู่ที่ทางด้าน บางแฮลุนครับ บางแฮลุนกับลูกดีโอ้โหแควบจังหวะปั๊มบอล
มาไปไปไป
อย่างได้แดนกลางครับลูกนี้ทีเอ็นเอโต้กลับเร็วมา
ไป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 
ฝากที่ทางด้านแบงค์
ไปไป
แบงค์แทงมาศักดาลูกนี้ไม่ดีครับ อามเชีย
เอาเอา
แพนนคร
ตายตายตายมา
แพท เปิดติดครับลูกนี้พลิกมาครับอาร์ม อย่างได้อยู่ที่ทางด้านบุญมีเกี้ยวโทกแล้วมีอีกเหนียวฮะ ทางด้าน
ไปลงเลยลงเลยเฮ้ยลงเลย
ได้ฟาวครับพยัคฆ์ลิเก
ไปลงเลยลงเลยกลางลงเลยเฮ้ย
เอ่อขอ
เออช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ถ้าเป็นไปได้ผู้ใหญ่ ทีมผู้ใหญ่ฉลองขออนุญาตถ่ายต่อเนื่องเลยได้ไหมครับถ้าสะดวกนะครับเชิญนะครับ
ไอ้ตามตามอย่าสูงเลย
จังหวะนี้ครับ
ดึงดึงตัวดึงตัวไปเลย
ไผ่ซบ ไผ่ซบมาบุญมี พลิกแล้วจะใส่ซ้ายไม่ได้ครับเจอครูแอบดักไว้ ย้อนมาครับอาร์มสุรศักดิ์ลูกนี้ปั๊มบอลอาร์มลูกนี้เจอกับแบงค์บุญมีเก็บได้ครับลูกนี้ขยับแล้วลูกนี้เจอเกี่ยวแล้วก็ฟาวครับตายประธาน
ไปไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบังเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเกี่ยวข้อเท้าครับ ทางด้านน้ำมีฮะบุญมีเกี่ยวโทษ
หาคู่หาคู่เลยอย่าให้ว่างอย่าให้ว่างหาคู่เลย
อย่างได้ลูกฟรีคิก ยันเสาแรก ลูกนี้บอล ยัดไปครับแม่แล้วมันออกหลังครับไม่โดนใครเลยอะ บอลอยู่ที่รักแวบ อืมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาละครับบอล อยู่ที่ ขยับมาแพนนคร
ไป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 
ทีเอ็นเอเปิดติด แล้วลูกนี้อาร์มลูกนี้เกือบเสียครับพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟยังได้ครับลูกนี้เปิดติดแล้วเขี่ยมาครับโอเคเข้ม
สวย
ไผ่ซบ คือลูกนี้ให้ตากล้องฮะไผ่ซบ
เน้นหน่อยเน้นหน่อยเฮ้ยเน้นหน่อย
ไผ่ซบพูลสมบัติครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับ ที เอ็น เอ เอฟ ซี ครับ อย่างอยู่ที่ทางด้านโต้งธนาเศรษฐ์ ใส่เท้ามาลูกนี้อ้าวสาธิตโอ้โห
อื ม
แคมโปสสาลาล่าง ฝากที่ทางด้านณัฐวุฒิเมฆเลื่อน
จ้องหน่อยจ้องหน่อยจ้องหน่อยเฮ้ยกลางอ่ะ
ณัฐวุฒิเมฆเลื่อน ขยับขวา ลูกนี้อิสมาเอล อิสมาเอลครับให้ทางด้านณัฐวุฒิเมฆเลื่อน จับเข้ากลางลูกนี้ไพโซไม่ทันนะครับเป็นทางด้านธนาเศรษฐ์ตากมาให้ทางด้านสาธิตสาธิตขยับย้อนมาตามสนามไปที่ด้านแพทย์นครแพทย์จับขยับลูกนี้เจออามสุรศักดิ์ดักแล้วออกซ้ายครับให้ทางด้านธนาเศรษฐ์ ธนาเศรษฐ์เข้าในมาแล้วใส่เลยครับไปทางด้านพี่ก๊อฟอะ
สวยสวยสวยเลยสวย
อ่อนออกข้างไปครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับของด้านทีมงาน ที เอ็น เอ เอฟ ซี ครับ อยู่ที่ทางด้านสาธิต ให้ทางด้าน แดนกลางมาจังหวะนี้เบิ้ล เก็บที่ทางด้านสาธิตสาธิตยกมาสาวสองตายประธาน
เอาเอาเอา
ขยับมาที่ทางด้านตามศักดาอินทโชติตามขยับเข้าในแล้วลูกนี้จะยัดไม่ได้ครับตายประธาน ให้มาแพทย์นครดึงแพทย์ซ้ายเลยก็ติดแล้ว
เออ โอ้โห
ลูกนี้ครับแม่
แม่งเอ้ยข้ามคานอีก
คอมโพสศาลาหนึ่ง โอ้ฉายาใหม่นะคอมโพสศาลาหนึ่ง
แพ้สวยแพ้สวย
โอเคแน่นอนจริงๆเลยทุ่มเทเว้ย
โอ้
สู้เล็กกี้ได้นะอาจารย์เขานะ
อ่า
ผู้ใหญ่ทางว่าไง ต้องขึ้นตัวจริงแล้วอย่างนี้
อ่า อย่างที่ทางด้าน แบงค์สารดินครับ
อีกหน่อยพี่จะหมดแล้วอีกหน่อยพี่อีกหน่อยเดียว
เปิดมาแล้วโอ้โหโต้งธนาเศรษฐ์ ยิงลูกนี้ครับเป็นทางด้านแพทย์เออเป็นทางด้านอิสมาเอลตัดบอลได้ครับ อิสมาเอลยัดมาจากพายสองสายซ้ายเรียบยังอยู่ แวบ และพุทธศิลป์ครับโสพลบุญจันทร์ครับ
สวยเยี่ยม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 
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยฮะ เชิญครับท้ายที่สี่ครับเก้าคนแรก เชิญเลย
ถ่ายรูปแล้วมันไวอย่างนี้นะโอเคขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย ขอบคุณอีกครั้งไปยังที เอ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทางด้านผู้ใหญ่ท่านครับกรเวชสหัสครับผู้ว่า
ไอ้แพ้เมื่อกี้หน้าเข้าติดบล็อกมันเด้งออกอีกเหรอ
ราชการจังหวัดป่าโมกคนใหม่นะฮะ
เออ
สองรัฐบาลและแต่งตั้งมา
ที่เมื่อกี้ไม่พร้อมเล่นนะ
แต่ยังไม่ได้เข้าสภาอีก
ไม่คิดว่าจะมาโอ้โหแม่งเอ้ย
อะไรจวนจวนจวนไม่ใช่จวนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก้าคนแรกครับเชิญสนามครับโอเคครับโป๊ก
อะไรเล่นดีแล้ว
ครับโป๊กเกิดครับคอมโพสคอมโพสเกิดครับโอเค
แดดมันร้อนเหรออากาศมันร้อน เยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะลุยกันต่อลุยกันต่อนะ แดดร้อนๆนะ
เยี่ยมเยี่ยมอากาศมันร้อนเนอะ
นับเยอะนับเยอะนะนับยิ่งนับเยอะยิ่งยิ่งได้เปรียบ สมาธิก็จะมาพอพอสมาธิมาปัญญาเกิดเนาะ โอเคอาจารย์เบียร์เขาบอกไว้